เลข2ดาวจันทร์ เป็นราชินีแห่งจักรวาล สร้างขึ้นจากนางฟ้า15ตน เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุ ต้นธาตุดิน ดินล้วน ดินอุดมสมบูรณ์ รูปร่าง สูง ผอมเพรียว ผิวขาวเหลือง ใบหน้าเรียวยาว ทิศ ทิศตะวันออก บูรพาทิศ สี สีเหลือง สีขาว สีไข่ไก่ รส รสเค็ม เพศ เพศหญิง จิตใจ มีจริต ใจอ่อน อารมณ์อ่อนไหว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนเรียบๆง่ายๆ นุ่มนวลชวนฝัน อาชีพ นางพยาบาล เด็กเสิร์ฟ แอร์โฮสเตส สถานที่ให้บริการต่างๆ ร้านอาหาร โรงแรม โรงผลิตน้ำดื่ม ที่สวยๆงามๆ ที่ตามธรรมชาติ ที่ขายน้ำชากาแฟ อวัยวะ ต่อมไร้ท่อ น้ำเหลือง โรค โรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ ภูมิแพ้ น้ำเหลืองเสีย ตำหนิไฝฝ้า อัญมณี เพชร ไข่มุก บุษราคัม หยกขาว แร่ แร่เงิน พระประจำวัน พระปางห้ามญาติ บทสวดประจำวันจันทร์ ให้สวด อิระชา คะตะระสา บทนี้ชื่อ กระทู้เจ็ดแบก ประจำวันจันทร์ อยู่ทิศบูรพาทิศ ทิศตะวันออก เลข2วันจันทร์